น็อตดูดเลยน็อตดูด น็อตดูดสี่เลย ไม่ได้ซื้อตัวทีมาใช้ไงหรอตัวทีอ่ะ
ไม่ถนัด
ไปธนาดี แหม เอ็นดีจ๋า
ตัวทีไม่ถนัด
ดีจ๋า
ผมถนัดขันแบบ
ไหนๆก็จะนอน
เอาเต็มที่เลยเอาที่พอใจ
นะ
ใส่ครบสี่เลยที่พอใจ
อ่ะแล้วมันมาทำงานป่ะ จอ จอ แล้วเมียเลี้ยงลูกอยู่บ้าน
พี่กินข้าวเที่ยงยังเนี่ย
ไม่คลอดอ่ะ
กินข้าวเที่ยงยัง
พี่ไม่ใช่
ฮะ
กินข้าวเที่ยงยัง
โอ้ย ยังไม่ห่วงมาเลย ยิงก่อน เครื่องมือเย็น
อะไร
ที่บ้านเนี่ยถอดรออยู่แล้วเนี่ยเครื่องเนี่ยถอดที่ลงลายมาถอดรออยู่แล้วเนี่ยคันหนึ่งเนี่ย
ถอด
ต้องไปซื้ออะไรเขาไงเบรกแตก ต้องไปซื้ออะไร
ให้เขาขับ ไอ
คนบ้าถอดอยู่เนี่ย
ให้เขาขับไอไซโคนไปซื้อก่อน
ไม่ได้ซื้อไม่รู้เรื่องเราเขาไปซื้อไงอ่ะ ซื้ออะไรเขาก่อน
นี่แหละจังหวะขันนี่แหละปึ๊บปึ๊บโป๊ะ
เอ้ยไล่ค่อยๆไล่ดิใจเย็นๆนี่ใจร้อนเหรอ
โป๊ะเลย
เอาไฟฟ้ายิงเลยใจร้อน
ไฟฟ้ายิงไม่ได้ไฟฟ้าเอาไว้ยิงออกอย่างเดียว ยิงเข้ายิงไม่ได้เลย
ถอนเลยนะเกี่ยวถอนเลย
กะไม่เป็น
ซื้ออย่างนี้ดิไอ้นี่ตั้งปอนได้อ่ะ แต๊ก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 เลย
ไม่รู้กี่ปอนด์อีกทีนี้ เลยอีกทีนี้
อะไรแก้ววะ ช่างไงมันช่างอ่ะ
อ๋อสมมติว่าเราตั้งไว้อันนี้สัก10 ปอนด์ใช่ไหม ตึ๊ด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 ปกติมันก็แน่นทุกตัวผมมาตัวสุดท้ายเลยปิ้ว มันก็มีนะตรงนี้ ครับ
โอ้คอมันชัดเลย
ทีนี้เอามาเขียนไว้ที่ไหน
เออมาหาเข็มมาใส่ นะ นี่
โอ้ยแค่นี้ก็ทำได้อยู่
ไม่ทำมันได้
แค่เจ็บมือนิดหน่อยเอง
พอเถอะไอ้ชิด
นะ เนี่ยแบบนี้ ประแจผมหายอีก เดี๋ยวนะผมจะถนัดหมุนแบบนี้ตัวทีผมไม่ถนัด เอ๊ะ เอ๊ะ